ยังมีคุณภาพดีก็สามารถเอามาบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตรังของเราได้ ในช่วงเวลาที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งแล้วก็ยังมีที่รับบริจาคอีกที่หนึ่งนั่นก็คือที่นี่ค่ะพี่เขียวค่ะเหล่ากาชาดรวมน้ำใจพี่น้องประชาชนคนตรังและรวมมีคุณภาพทั้งนั้นเลยล่ะค่ะพี่เขียวที่ส่วนราชการนะคะได้คืนนะคะ
กาชาด
ครับ
บริเวณเวทีนาวากาชาดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง
ภารกิจหลักของสภากาชาดไทยก็เรียกได้ว่าหนูขอใช้เรียกพี่ๆแล้วกันนะคะพี่ๆพี่ดำพี่นีพี่จิมพี่ฟุ้งอีกหลายหลากหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
อ่าพี่พี่ อ่าหลายคน ที่ที่ได้พบปะกันหมดทุกหน่วยงาน
ทุกหน่วยงานจริงๆค่ะเรียกได้ว่ารวมน้ำใจรวมจิตรวมใจของภาคส่วนราชกาชาดไทยโดยนะคะสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังแล้วก็ท่านนายก
หลงชื่อคือรู้จักทั้งสองคนแต่บางทีก็หลงชื่อที่ศึกษาลักษณะพิมพ์นะครับอ่า ไม่น่าพลาด
ค่ะ
อ่าครับ รอรายชื่อทีนี้
ด้วยค่ะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ที่ไหน
เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้สนับสนุนหลักในแต่ละปีสำหรับงาน
ต่อที่ อันไหนนะครับ
เกษตรกรค่ะ
อ่าเครือข่ายเกษตรกรทุกอำเภอเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่เขียวคะเดี๋ยวหลังจาก
นะ
การยางแห่งประเทศไทยก็ต่อด้วยหอการค้าจังหวัดตรังอีกหนึ่งรายการนะคะหลักในส่วนของหอการค้าจังหวัดตรังเช่นเดียวกันก็ขอบพระคุณผู้ประกอบการทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ที่ไม่มีรายได้ สำหรับการปฏิบัติภารกิจจากผู้ใด โดยหน่วยงานต้องดำเนินการ จัดหารายได้เอง เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่าย สำหรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทย และเหล่ากาชาดจังหวัด และเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ ตามเจตนารมณ์เหล่ากาชาดจังหวัดตรัง จึงได้กำจึงได้กำหนดจัดกิจกรรม เพื่อหารายได้ขึ้น โดยกำหนดให้มีการจัดงานกาชาดจังหวัดตรัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานวัฒนธรรม สนามกีฬาทุ่งแจ้ง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง
ภาคเอกชน
คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง ท่านศึกษาลักษณะพิมพ์ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขอโทษพวกเราที่มีจิตใจที่แบ่งปัน มีจิตใจที่อยากจะช่วยพี่น้องที่มีความยากลำบากกว่าเรา วันนี้ครับทางเหล่ากาชาดจังหวัดได้จัดวันรวมน้ำใจขึ้น ซึ่งผมขออนุญาตเรียนพวกเราทุกคนณที่นี้ว่า งานกาชาดจริงๆแล้วเราจัดทุกปี เพื่อจะหารายได้ในการที่จะให้เหล่ากาชาดจังหวัดตรังข้างล่าง ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตอาสาไปทำงานกับพี่น้องประชาชน หลายกลุ่มนะครับที่เรียกว่า ทั้งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มที่มีความยากจนนะครับเราช่วยเหลือในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดตรังที่ได้รับมอบหมาย นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจัดงานกาชาดในปีนี้ ซึ่งมีทั้งสลากกาชาด และร้านนาวากาชาด นะครับรายได้ทั้งสองส่วนหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเราให้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง ไปปฏิบัติหน้าที่โดยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ พวกเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วม ไฟไหม้ แจกเครื่องอุปโภคบริโภค แจกแว่นตา รับบริจาคโลหิต หรือสิ่งอะไรต่างๆที่เป็นสาธารณกุศลกาชาดเราลงไปช่วยอุตสาหกรรมนะครับวันนี้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ทางท่านนายอำเภอ ทางภาคเอกชนในครั้งนี้ ในนามของจังหวัดตรัง ในนามของผู้ว่าการจังหวัดตรังต้องขอกราบขอบ
วันนี้ รวมน้ำใจจากภาคส่วนราชการภาคเอกชนก็จะเป็นในส่วนของท่านนายอำเภอทั้งสิบอำเภอของจังหวัดตรังเรียนเชิญด้วยค่ะเรียนเชิญทุกท่านมา เจียมจากร้านเจียมจักรยานค่ะขอบพระคุณจะร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังโดยผอ.และดาวันนะคะรวมถึง ได้ลงไปด้านด้านล่างนะคะเพื่อรับมอบรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันนะคะ
เช่นกันครับ ด้านหน้าครับท่านผู้ว่า
สกุลค่ะ
ก็
ตอนนี้ท่านผู้ว่าจากสำนักงาน
มาให้น้ำใจกับเราในวันนี้นะครับ
งาน วัน